ไม่ค่อยเจอแบบนี้ครับยอดแก่นส่วนใหญ่จะเจออายุเท่าๆกัน วันนี้มาเจอรุ่นหลานเลยครับ
เอามาชมครับยกที่หนึ่งครับสามยกนะครับ
มาดูครับลุงกับหลานครับดูว่าใครจะเข้าเส้นชัย
แดงนี่ก๊อฟ
ปกติเราต้องเป็นดาบเอกนะชนะผู้ทหารนะแต่ว่าคุณแม่ไม่สบายที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์
ประมาณนั้น เออ
ด่วนเลยด่วนเลย
ก๊อฟนี่แดงน้ำเงินยอดแก่นครับ
เอาละครับ กอบกอบกอบ
ปูปูแดงเจนนี่คู่ต่อไปนะปูแดงจิมมี่
กอบ กอบไม่ช้าแล้วกอบใส่เลยครับ
เอา
แหม
ออกสามยกก๊อฟเผด็จศึกแล้วครับ
ดูครับ ยอดแก่นยอดแก่นยัง ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอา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 
แดงมันมวยใหม่มันไม่ได้ซ้อมอยู่แล้ว
เออ
อ่า ดูครับกอล์ฟ ไม่สนความเก่าแล้วครับ
ทาทำทาแห้งซื่อๆเดี๋ยวจะได้กับเบิ้ง เบิ้งดีๆ
กอล์ฟไม่สนความเก่าครับ ขณะที่ยอดแก่นต่อยมวยดังๆนี่กอล์ฟยังไม่เกิดนะครับ วันนี้โคจรมาเจอกันบนเวที
โอ้ย
ตรงนี้ครับ
สามชายบนเวทีเนี่ยโอ้ รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ
นี่ครับยอดแก่นครับพ่อของเพชรลำชีนะครับเนี่ย
ระดับแชมป์ภาคอีสานต้อง ด่วนอีสานสอสถิรพรอาจารย์สุนทรสมัยนั้นก็ดังมากโอ้โหสุดยอดเลย
อ่า
โอ้ด่วนอีสานตัวจริงเสียงจริง ที่ในของท่านดรสถิรพรนาคสุขโอ้โห
อ่า อ่า
อดีตนายกอบจห้าสมัย
นะครับ
ไม่มีใครแข่งเลยนะอาจารย์นะ
ไม่มีใครแข่งเลย
โอ้สุดยอดนะ
นี่
ดรสถิรพรนาคสุขเนี่ยเป็นนายกอบจที่นานที่สุด
นายก นี่ครับ
หกสมัยที่นี่เนี่ย
หกสมัย
ถ้าผมจำไม่ผิดหกสมัยเออสมัยสมัยที่หกยังมาอีกเออผมจำได้ห้าสมัยตอนนั้น
โอ้ นี่ครับถือว่าเป็น นายกของประชาชนอย่างแท้จริง
เออ
อย่าบอกให้ผิดอย่าบอกผิดอย่าบอกผิดต้องบอกให้ถูก
ไม่ได้ไปแล้ว
เอาละครับดูครับกอบ
ปัจจุบันนี้นายกไม่ทางวิเชียรสมวงศ์เออนายกวิเชียรสมวงศ์นะอาจารย์สุนทรก็เป็นเลขาด้วยนะครับ
ยกที่หนึ่งครับ
นายกไหนก็เป็นเลขาเหมือนเดิมมางั้นเถอะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
จองแล้วตำแหน่งนี้
ตำแหน่งนี้จองไว้แล้ว ต้องมาถามเขา เออ
อ้าว
มีประสบการณ์
ก๊อฟต่อคมคายแดงครับยอดแก่นลูกบรรหารน้ำเงินครับคู่นี้ยกที่หนึ่งสามยกพอ
พูดถึงนายกนี่น้องเหี่ยวก็เป็นที่ปรึกษานายกเหมือนกันนะ นายกพายุ
ผ่านผ่านมาหลายตำแหน่งแล้วคุณเหี่ยวดำเนี่ย
นายกแอดธนาวัฒน์
นี่ที่ล่าสุดนี่ที่ปรึกษาของท่านนายกแอดธนวัฒน์อภัยศิลาฝั่งพายุ
เอาละครับดูครับกอล์ฟครับ
ผู้ใหญ่เหี่ยวนะสมัยก่อนนี่โอ้โหตั้ง หลายสมัยนะ
โอ้กอล์ฟกอล์ฟ
เอาพักก่อนครับ
กอล์ฟ
มาดูครั้งแรกของมุมแดงครับอาจารย์พอทิศ
เป็นยังไง อ้าวมโหรีมาครับ
เฮ้ย
ประกอบการชกมา
อ้าวมโหรีหลับหรือยัง
เออยังครับ
มโหรีหลับหรือยัง
ชกเสร็จแล้วส่งนวมคืนด้วยครับยกสองครับ
เอาละครับประมาทไม่ได้นะครับยอดแก่นนี่
เอายกสองครับ
ความเก่านะครับยอดแก่นนี่ครับหมัด
กอล์ฟกอล์ฟแดง ยอดแก่นน้ำเงิน
รุ่นหลานจะประมาทไม่ได้ครับโดนลำตัวไปทีหนึ่งแล้วต่อยล่างสลับบนอ้าว
เอาดุหน่อยดุหน่อย
ยุงข้าวสลับใบหน้าครับ
โหดหน่อย
ยอดแก่น
โหดหน่อย
สดเจอ
เจอเก๋าโอ้
ระวังล่างเจอบนระวังบนเจอล่างนะครับต่อยลำตัวต่อยหน้า ยอดแก่นครับ
เอา
รุ่นหลานประมาทไม่ได้ครับน้ำบานครับ กอบ ต่อยขวาครับ
ปกติวันนี้จะมานัดหนามเอโดยเฉพาะเลย
เอาละครับเก๋าสดเก๋า หนึ่งสองเข้าไปกอบ
กะจะมานัดหนามเอโดยเฉพาะเลย
สายของยอดแก่น้
โอ
ล็อกใน นี่เอา วันนี้ กอล์ฟได้หนุ่มนะครับแต่ว่าความเก๋าอยู่ที่ยอดแก่นครับ
วันนี้เข้าเวรแทนดาบเอ
อ่า โอ้ต่อยลำตัวครับ
ยกสอง
ต่อยซ้าย
โอ้ย
สาม
สับ
โอ
ยกครับ
ศอกครั้บ
ย แม
ยอดแก่น่
ความเก่ายังมีอยู่
ดูล็อกเอวเท
เอา โอ้โหล้นเวทีล้นเวที
ดูครับอายุประมาณนี้แกยัง ชกได้เลยครับยอดแก่น อ้าวกอล์ฟเดินต่อครับกอล์ฟ ความหนุ่มกับความเก่าซ้ายไม่โดนครับยอดแก่น ขวาแข้งซ้ายก็ไม่โดนครับ กอล์ฟ โยกเข้ามา ลงล่างครับแกน คุณพ่อของเพชรลำชี เดินเข้ามากอล์ฟบนกับล่าง ขวากับซ้ายซ้ายกับขวา ขวาหลุด ซ้ายโดนครับแข้งซ้ายของยอดแก่นโดนไม่สัก
ขยับขยับเข้าหาอีก
อ้าว
โยกโยกขยับขยับ
เอาละครับกอล์ฟกอล์ฟยังติดแข้ง
เฮ้ย
ต่อยใบหน้า
ไม่สะดุ้งเลยไม่สะดุ้งเลยอะ
เอาละครับกอล์ฟ กอล์ฟ กอล์ฟเดินเข้าไปยอดแก่นต่อยลำตัว
ยกสองครับยกสองครับ
ยอดแก่นต่อยลำตัวกอล์ฟ
ยอดแก่น
เอาละครับ กอล์ฟกระแทกซ้ายวางแข้งขวาเอาละครับคนหนึ่งได้ล่างได้บน เดินเข้าไปต่อครับกอล์ฟ กอล์ฟกอล์ฟแข้งซ้ายของยอดแก่น แข้งซ้ายของยอดแก่น
ยังไงเซียนแบงค์เซียนแบงค์ว่ายังไงดีเซียนแบงค์
หมัดเอาละครับ
เอ อ
ทีมงานของกอล์ฟบอกเดินเร็วๆ โยกเข้าไป
สามยกเท่านั้นนะ
ขณะที่นี่ครับยอดแก่นบังเอาไว้
อ่า
อาบังยังอยู่ครับ
กอบแดงยอดแก่นน้ำเงิน
อาบังยังไม่ไปขายมุ้งขายถั่วยังอยู่อยู่ครับอาบัง เดินต่อ
โอเคครับเหลืออีกหนึ่งยกค่ะ
มีไหมข่าวเปลี่ยนมวย
สามสิบตุลาก็เจอกันที่ร้อยเอ็ดครับนี่รายการทำบุญหาป๋าแหล่ที่เมกะไฟ
เออ
ถือเป็นรายการสุดยอดครับเป็นลูกพี่ผมเองนะครับป๋าแหล่คุณธนันคำสิงห์นอกหรือว่าอินทรีสารเป็นคนที่สอนผมห้ามมวยแล้วก็ผมภาคมวยมาตลอดที่สารคามกาฬสินธุ์สมัยนั้นนี่ดังมาก
ครับ ครับ ครับ
ป๋าแหล่คุณธนันคำสิงห์นอกทำบุญร้อยวันครับอาจารย์ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเอา ดูครับ
เอายกสุดท้ายยกสุดท้ายก๊อฟ
กอบ กอบลุยแล้วกอบ
ยอดแก่นก๊อฟยอดแก่นยกสุดท้าย
กอบลุยแล้วกอบ
อ่า ก๊อฟแดงยอดแก่นน้ำเงิน
อ่า ยอดแก่นนี่ถอยหาจังหวะแล้วก็สายยาวสายยาวนะครับ
อ่า คู่ชกต่างวัยนะคะคู่ชกต่างวัยคู่นี้ยกสุดท้าย
นี่ครับ
อาจารย์ยุทธภูมิก็ส่งข่าวมาด้วยนะครับรายการวันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่อำเภอเชียงขัน
กอบ ซ้ายโอ้ ยอด
รายการถ่ายทอดสดเอ้า
โอ้ย
อุ้ย
เอาละครับยอดแก่น
คู่ชกต่างวัยกับยกสุดท้ายครับ นี
อ่า
่
อ้าว
แดงนี่ก๊อฟต่อคมไทยน้ำเงินยอดแก่นลูกบ้านหาด
เอาละครับนี่ครับลงล่างไม่โดนครับยอดแก่น
ปกติยอดแก่นนี่ก็จะเจอกับทาง ดาบเอ๋ตชดมุกดาหาร
น่าจะติดภารกิจนะคะ เอาฟังตาลสูงก็ฝากด้วยนามนใต้ตาลสูงสิบเก้า สิบเก้าตุลาครับ
อ่า
นี่นามนใต้ตาลสูงอาจารย์ฟันเหล็กพร้อมด้วยทีมงาน
ครับ เสร็จจากผู้กองวุฒิก็ไปต่อที่ตาลสูงเลยครับ สิบแปดสิบเก้าครับ
ยี่สิบห้าดอนพ่อสว่างวีระวงศ์ย่อมเยาคอมพิวเตอร์
อ่า
ไปดูเพชรนิคมกับโจนาธาน
เอาละครับ เดินเข้าไปครับเดือนพฤศจิกายนนี้ก็มีทั้งลอยกระทงนะครับวันที่สิบห้าครับ
เยอะเยอะครับสิบสี่สิบห้าเนี่ย
อ่า
ชมกันเยอะมาก
อ่า ผู้บรรยายก็แยกกันไปผมเองก็ติดเป็นพิธีกรประกวดนางนพมาศนะครับ ปีนี้ไม่ได้ไปภาคมวยแล้ว
ดีเจจอยก็ไปทุ่งเทิงอำเภอเดชครับ นี่เซียนภูทรเสียกระทาเพชร ชมฟรีค่ะทุ่งเทิงอำเภอเดชรายการมวยดีมากๆนะสิบห้า สิบห้าพฤศจิกา นาตาลฉลองสามสิบปีอำเภอนาตาลก็วันที่ยี่สิบหกนะคะยี่สิบหกตุลา
เอาละครับ
เอารอผลครับ
สงครามสงบจบการแข่งขันครับ อาจารย์สุนทรศรีบัวลาครับชาติชัยอาทิตย์ตั้ง เอาละครับยอดยง
ใหญ่ครับถือว่าสุดยอดครับ
อาจารย์ยอดยงแล้วก็อาจารย์สมัยทองดี
ครับ
ไปที่ความเก่าครับวันนี้
ปรมาจารย์ครับความเก่าครับ
ยอดแก่นลูกปัญหา
ยินดีครับให้กำลังใจกับก๊อฟด้วย
โอ้นี่ครับไม่ธรรมดาตัวยอดแก่น
โอ้ ใจใจบอกให้
พี่น้องทั้งบ้านโน้นหาดก็ธรรมดา
น้อยเด่นอุทุมพรเอานั่นหลังคู่สำคัญนะครับเตรียมไว้เลยครับ บนเวทีตามต่อเลยจ้า เอายกสามครับมนต์สวรรค์สิทธิ์เซียนเท่าแดงอำนาจเงินสิทธิ์แก้วไพวันน้ำเงิน
เวลา
โอ้โหพลิกสวยครับลูกนี้แหมอำนาจเงิน อ่าอย่าเลยป้ายนะครับจอดป้ายพอดีครับอย่าเลย
ครูปักหัวใจ
<laughs> ป้ายจอดแล้วต้องจอดครับอำนาจเงิน
เป็นครูสอนอยู่ที่โพธิลาลาวาส
อ้าวครับครับ
อ่า
ทีมงานคุณภาพ
เอาทราบครับเสียก่อนครับก็คือเหมือนเดิมครับก๊อกกับยอดแก่นเสร็จแล้วก็เป็นปูแดงกับจิมมี่ครับอ่าเข้าลำดับเหมือนเดิมครับ
เอาละแข้งขวาของอำนาจเงินครับ โยกเข้ามามนต์สวรรค์
เอายกสาม
แข้งขวา
มนต์สวรรค์สิทธิ์เซียนเอ้สิทธิ์เซียนเท่าครับ
อ้าวแข้งขวาคืนครับ
น้ำเงินอำนาจเงินสิทธิ์แก้วไพวัน
อำนาจเงิน
จะบอกว่าครูปั๊กนี่จำเลยครับนี่
อ้าวเดินอ้าวแข้งซ้ายแข้งขวา โอ้โห
สามครับ
เอาขวาคืนแม่ลูกนี้ โดนเต็มๆเหมือนกันครับมนต์สวรรค์
เออ
เบียดต่อครับ
มนต์สวรรค์แดงอำนาจเงินน้ำเงิน
เอาศอก เอาแล้วศอกคืนครับอำนาจเงิน ดูขวางขวาง
เอา มวยเข่าอาชีพอยู่แล้วมนต์สวรรค์ไม่ต้องห่วง
ดูครับ อำนาจเงิน
โอ้ย
เอา
เอาแล้ว
ดูตีครับมนต์สวรรค์ เสียนเปียกเสียนเปียกอบตเปียก โอ้ยหมัดซ้ายของอำนาจเงิน
ยกที่สามครับโอ้พอเด็กมานี่
ศอกครับอำนาจเงิน
บนเวทีนี่ร้อนนะแต่ขอบเวทีขอบสังเวียนนี่รู้เลยว่าลมหนาวมากๆ
เอาแล้วครับตวัด แทงขวาไปต่อยลำตัว แหมอำนาจเงินดักด้วยศอกครับ ทีบครับ โอ้อำนาจเงิน เอาละครับ ถึงเรื่องเลยครับมวยของมนต์สวรรค์
โอ้ย พักก่อนครับ
เออกำลังกัน อารมณ์ดี
ยังไงก็อย่าเอาวันลอยกระทงนะครับโฆษกติดงานเยอะครับวันลอยกระทง
ใช่ที่เอาเอาช่วงใหม่เอาช่วงใหม่
ช่วงใหม่ช่วงใหม่
ช่วงใหม่ช่วงใหม่
อ่าผมเองก็ติด
แต่ว่าก็ดีใจกับลูกสาวที่จบจบนางพยาบาลไปแล้วจบแล้วโอ
โอ้เก่งๆสมองดีมาก
้ สุดยอดเรียนเก่งมากจบจากกรุงเทพเลยนะโอ้
ๆอ่ะ
เอาดูต่อนะครับบนเวทีคู่พิเศษ
อ่ะ ดูครับ
มนต์สวรรค์แดงอำนาจเงินน้ำเงิน
โอ้
ยกสี่
อ้าว บนสวรรค์ครับเนี่ยเดี๋ยวน็อกตัวเองนะเนี่ย <laughs> ลงพื้นนี่อ้าวเดินต่อครับ เอาละครับอำนาจเงินพลิกออกโอ้ลูกนี้พลิกออกสวยครับ อ้าวเดินแขนขวาหมัดขวายาวๆของมนต์สวรรค์ สายโอ้โหหมัดแม่แม่เป๋หรือเปล่าโอ้หมัดของอำนาจเงิน แม่
แต่ว่าแข้งขวา
โดนเต็มเต็มโอ้โห โอ้
นี่
มนต์สวรรค์ครับ โดนเดินเข้าไปโดนหมัด ขวาโอ้ นี่ครับ หมัดใครว่าไม่สำคัญครับ อนุวัฒน์แก้วสำริดนี่เป็นยอดมวยเพราะหมัดนะครับ
นี่
มาควงวีรพลอย่างนี้
นะยกสี่ครับมนต์สวรรค์สิทธิ์เซียนเท่าแดง
โอ้
ทางด้านมนต์สิทธิ์แก้วพิวัฒน์น้ำเงิน
เอาละครับหมัดใครว่าไม่สำคัญครับ
คู่พิเศษคู่พิเศษ
รักแท้ รักแท้เมืองสุรินทร์สำราญศักดิ์หมัดทั้งสิ้นครับ ดูครับเดินต่อครับ แข้งซ้ายเติมทีบ
นี่คือยอดมวยนักบินอะไรเยอะแล้ววันนี้
ประกบคู่นี้ถือว่าสุดยอดนะประทับใจมาก
เอาละครับเปลี่ยนต่อครับมนต์สวรรค์ เอาละครับปิดบังอยู่อ้าว
กองเชียร์ด้านล่างนะครับ
เอาแข้งขวาสวนหมัด เอาดูไหม้
โอ นี่นี่
มา
นี่นี่
มา
เอาไว้ที่นี่นี่
แม่ มามา
นี่นี่
โอ้โห
โอ้ พลิกไปพลิกมาขาขาขาตะคิวตะคิวตะคิว
โอ้
คุณหมอ
โอ้หมอสิงห์หมอสิงห์หมอสิงห์
ขาอย่าขยับ ขาอย่าขยับ
หมอสิงห์
แฟนสิงแฟนสิง
พอดีเลยสองดำเดี่ยวดำกับสมิงดำกับห้องอยู่หั่นล่ะขาอย่าขยับขาอย่าขยับ
ขยับไปได้เดี๋ยวตะคิวตะคิว
วลีเด็ดของน้องเหยี่ยวดำนะครับ
โอ้
ขาอย่าขยับ
พอดีเลยมาเข้ากับกองเชียร์สมิงดำเมืองยะเดชลงตัว
โอ้โหนี่ครับเซียนเท่าครับ
ขาอย่าขยับ
อ่า
ลูกชายครับ ตะคริวจับครับโอ้โหสุดยอดครับ
อ่า อ่า คุณสิงห์
ฉะนั้นตอนนี้ก็น็อกเอาท์ไปนะอาจารย์เนาะ
คุณสิงห์เพชรอุบลนะครับ
โอ้
ยังหล่อเหมือนเดิมยังหล่อเหมือนเดิม เจอกันทีไรหน้าตาเหมือนเดิมเลยคุณสิงห์อยู่อีซูซูกันตังตักนะครับ
อาจารย์เมื่อกี้นี่ราคาพลิกไปพลิกมานะอาจารย์เมื่อกี้นี้
ช่วงนี้อยู่กับมวย อยู่กับมวยแล้วมีความสุขต่อทุกๆวัน
อืม
อาจารย์เสงเฮา ขอบคุณน้ำเด้อบัดนี้